สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Hwanjeab Channel นะคะ
เย้
กับเมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูแบบเขาเรียกอะไรขายตามร้านข้าวแกง ตามตลาดนัดนะคะ นั่นก็คือเมนู
ง่ายๆเลย
เมนูลาบนะคะ ลาบหมู
นะ ลาบหมู
ใส่หนังหมู
ทุก ทุกคน
ใส่ตับ
คิดว่าลาบหมูเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันง่ายหรือยากอ่ะวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบนะคะก็จะมีนี่เลยจ้า หมูสับนะคะ หรือใครจะใช้เป็นหมูหมูเนื้อแดงนะคะ เอามาสับเองก็ได้นะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบซื้อมาเป็นหมูสับนะคะหนึ่งกิโล แล้วก็จะมีตับตับหมูนะคะใช่แล้ว
อ่านี่เป็นตับหมูอุ้ยอันนี้เป็นตับเหล็กเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นะคะ แล้วก็จะนี่เลยหนังหมูนะคะ ในส่วนผสมเดี๋ยวเราจะลวกเพื่อดับกลิ่น แล้วก็ลวกให้มันนิ่มหนึ่งรอบนะคะ
อ่า
ในส่วนของเครื่องปรุง ผงปรุงรสนะคะ
ผงปรุงรส
ผงนัวผงชูรสนะคะ
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่แล้ว น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาว
อือหือ
ข้าวคั่ว
อืม
พริกป่น
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะเอ้ย
คั่ว
พริกแดงจินดาแห้ง
ต้องต้องคั่วด้วยไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ เอาไปทอดนะคะ นี่ ในส่วนของผักนะคะ ผักที่จะใส่เพื่อให้มันหอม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 นะทุกคน ก็จะมีนะจ๊ะ ใบสะระแหน่ค่ะ
นี่ขาดไม่ได้เลย
ถูกต้องใบสะระแหน่ แล้วก็จะมีนี่เลยจ้า เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งนะจ๊ะผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ
อ่า
ในส่วนของเครื่องเพิ่มความหอมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่พี่เจี๊ยบจะนำมาใส่นะคะ ก็จะมีตะไคร้ซอยนะคะ
ตะไคร้ซอย
ข่านะคะ หอมแดง แล้วก็กระเทียมไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะนำมาคลุกกับหมูนะคะ
อ่า
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ชาติคั่วก่อนนะคะ ไปค่ะ
เราจะคั่วเพื่อเพิ่มความหอมครับ
ถูกต้องแล้ว
กับสำหรับเครื่องแกงทั้งหมด
ใส่แล้ว อ๋อ มีอย่างหนึ่งนะทุกคนที่พี่เจี๊ยบลืมบอกก็คือ เดี๋ยวเราจะซอยหอมแขกใส่ไปด้วยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย แต่ว่าระหว่างการทำออกมา มันจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ
เหมือนจะทำง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับลาบเนี่ย
ใส่แล้ว
อันนี้เราก็ต้องคั่วเพื่อให้น้ำมันออกให้หมด
ใส่ค่ะ
ถ้ามันง่ายมันก็ง่าย
คั่ว
หอมแล้วอ่ะ
หอม หอมหอม
เออแต่พอเวลามันเอาพวกเครื่อง
เครื่องปรุง
เครื่องเครื่องเนี่ยพวกผักเครื่องเทศมาคั่วเนี่ยมันจะหอมมาก
อ่ะฮะ ใช่แล้ว
เผาก็หอมนะ
ถูกต้อง แล้วแต่สูตรนะคะ ทุกคนในการทำลาบของแต่ละบ้านนะอาจจะไม่เหมือนกันนะทุกคน
นี่อือหือนี่ไง
อืม หอมหอม
เอาแค่สุกนะครับไม่เอาไหม้
มีคนหิว
อ่ารอแก๊สได้
วิหอมอ่ะ
อันนี้เราก็ลวกเลยนะครับ
จ้า
เอา
เอาอะไรจ๊ะ
หนังหมูลงไปก่อนไม่ต้องใช้เยอะอืมกินแค่ไหนก็ลวกแค่นั้น หมูครับใส่ลงไปรวนอ๋อ
เดี๋ยวเราจะ
รวนน้ำ
รดน้ำ
พอไหมครับ หมูหมู
พอไหม
หมูของมันเยอะ
ของเยอะใส่อีกนิดนึง
ทั่งแปลว่าทั่ง นี่เห็นไหมพอเราใส่น้ำไปแล้วมันจะไม่ติดกระทะแล้วครับ มันจะขึ้นโอ้โหดูดิ นี่ครับ ลาบหมูมันต้องเป็นรวนๆแบบซุยๆนะมันถึงจะ
ใช่ค่ะ
หมูมันถึงจะอร่อย อ่ะโอเคถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวหมูจะแข็ง
ปิดแก๊สเลยค่ะ
แค่นี้ครับพอ เอาแค่หมูสุกอ่าระหว่างนี้ทำไงครับ
ระหว่างนี้คลุกเลยค่ะให้พี่ชาติเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้พี่ชาติเป็นคนคลุกเพราะว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะหั่นหอมแดงเพิ่มนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะใส่
เครื่องเครื่องลาบ
อ่าเครื่องเครื่องลาบนะคะก็จะมีที่เราไปคั่วมาอ่ะที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยจ้ะ
อือหือ
หอมไหม
หอมครับ
ใส่ลายมากก็ไม่ช่วยเขายก
อืมจริงๆแล้วเครื่องลาบเราเนี่ยต้องคั่วให้มันดำกว่านี้อีกหน่อย
อ่ะฮะมันจะแบบเพิ่มความหอมเข้ามาอีก
ใช่ครับ
ผงนัวค่ะใส่ไปเลยเราจะใส่ผงนัวไปก่อนหนึ่งช้อนโต๊ะปูนปูน
อืมโอ้โห
ตัดน้ำตาลนะทุกคนน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ
ตัดหวานนิดนึงครับอืม
แล้วก็เพิ่มความเข้มด้วยน้ำปลา สองช้อน
อืมโอ้โห
ตามด้วยมะนาว สองช้อน
อือหือ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่พริกนะเนี่ย
นี่ใส่อันนี้ไปด้วยมันจะได้เข้าเข้าเข้ารส
อ่า
ใส่ตับกับหนังหมูนะคะ
อื้อหือ
หนังหมู
เครื่องลาบมันน้อยไปเลยทีนี้
ใช่
เพราะว่าเราเน้นปริมาณ
รสชาติปรุงตามความชอบของเราเลยนะคะทุกคน นี่แต่หอม บอกเลยว่าหอม
อืม อืม
แล้วก็ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วค่ะ
โรยไป
ใส่นี่เลยจ้ะ ผักนะคะหอมแดงใส่ไปเลยจ้า
โอ้โห
หอมแดง
นี่ทำชุดใหญ่เลยเนี่ย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อ่า
เพิ่มความ สีสวย เพิ่มความเขียว
ผัก ชีไปเรื่อย กับต้นหอมใส่ไปหมดเลย อ่าเชิญจ้ะ
โอ้
คลุก
เกือบลืมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเกือบลืมหันไปเจอพอดีค่ะอันนี้เดี๋ยวไว้โปะหน้านิดนึงนะคะ
โอ้โห
บอกหนังหมูแล้ว <laughs> บอกแล้วว่ามันยืด
ไม่เป็นไร โอ้โห แต่เลยว่า
ว้าว
อะไรคะ
มัน
หอมอ่ะมันหอมมาก
ว้าว
อือหือจานนี้กี่ร้อยเนี่ย
โอ้เยอะหลายร้อยแหละคุณ เพราะว่า
มีทั้งตับ มีทั้งตับ มีทั้งหมู
เพราะว่าถุงละยี่สิบบาทมันแค่แบบ
อันนี้ไม่เอาเหรอ
นิดนึง
อ่า นี่ เรียบร้อยครับ
อุ้ย
โรยพริก โรยพริก
หอม
อือหือ
โรยพริกแล้วก็นี่สาระแหน่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ก็เดี๋ยวมีแล้ว
อ่า
เสียงอะไรนะ
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูใส่ตับ ใส่หนังหมูนะคะ นี่หอมนะทุกคนนี่ ไปได้เวลาชิมเบิงชิมกันกวดกวดกวด ไปน้ำลายสอนี่แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ
อืมน่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะกินได้ยัง
มาค่ะมาค่ะมาชิมมาชิม คุณมาเร็วน้องถามว่ากินได้ยังกินได้ยัง
กินได้ยัง หิว
หิวหิวอ่ะข้าวเหนียว ปั้นปั้น
ดูนี่เป็นส่งมาที่อยากกินไหม
ชิม
อืม
อืม อุ้ยแต่เปรี้ยวอะไรอีกนะ
เจออะไรอีก
จ่ายเปรี้ยวอะไรอีกนิดนึง
บีบมะนาวเพิ่ม
ไม่เอา
อืม
อืม
ว่าเลยอ่ะ
อย่าแอบกลืนน้ำลายอยู่ข้างหลังเว้ย
<laughs> เติมเปรี้ยวไปนี่คือได้เลยอ่ะ อร่อย
ทำให้ข้าวคั่วหอมมากขึ้นด้วย
ใช่ สมกับที่เราคอย คำเติบ
อืม คำโตๆเหรอ
ๆใช่แล้ว คำโตๆคำเติบๆคำใหญ่ๆ อืม ฟินฟินฟิน
อืมไม่มีใครสนใจข้าวเหนียวเลยอ่ะ
<laughs> กับเกมก็ได้นะ กับข้าวก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คนจะเน้นเป็นกับแกมนะ อุ้ย
พี่ชายต้องมากินแล้วแหละมา
เอาเลย
อืม
นั่งมูพอได้เคี่ยว นึบนึบ
ไม่เล็กเกินไป เครื่องลาบมันจะหอมกว่าเดิมใช่ไหม เราไปคั่วมาเนี่ย โอ้
มัน
หอม
แต่มันจะ
หอมเพราะใส่อันนี้ด้วย ไอ้เนี่ย
เลยนะ
ข่าตะไคร้อ่ะ
อืมใช่
อืม
เป็นไง
อร่อยกว่าลาบทั่วไป
ใช่
อืม ดี
ไปลองทำกินดูได้นะทุกคน
ปกติร้านลาบเขาใส่ว่าข่าตะไคร้ปั่นด้วยเนาะ
ไม่ใส่
ใช่ไหมไม่ใส่ใช่ไหม
มันแล้วแต่บางร้านบางร้านก็ใส่บางร้านก็ไม่ใส่
ส่วนมากไม่ใส่
อืม
ใช่ไหม
อืม นี่ ตับ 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 ตับ
อืม
อืม เฮ้ย ดี
ดีไหม
อืม ดี อร่อย อือหือ มันควิน
เหมาะมากเลยทุกคน
เมนูนี้เพิ่งเคยกินของพี่เจี๊ยบเนี่ย
เหมาะขนาด
เหรอ ใช่เพราะเพิ่งเคยทำ
ใช่ ไม่ใช่พี่เจี๊ยบไม่เคยทำแบบว่าข้างนอกหรอแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะ
อ๋อไม่มีไม่เคย
ไม่เคย
อุ้ยเหมาะขนาด พอดัน
โอ้ยลอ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 ย
มั่วช้อนไปหมดแล้ว
เออ
<laughs> พอดันพอดันมะนาวเข้าไปหน่อยอ่ะ
รสชาติมันจะออก
มันขับไอ้นี่ออกมาเลยขับความเป็นลาบออกมาเลย
ใช่แล้ว
นี่ครับพริกเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวกินคู่กับพริกทอดนะ
พริกเม็ดหนึ่งตับ ตับชิ้นหนึ่งอือหือ อืม หมดหม้อ
ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย
หืมของอร่อย
ลูกค้ายังไม่มา
กินแค่นี้พอ อือหือ
อืมเฮ้ยพี่ชาติ
เฮ้ยไป
มันไม่ออกอ่ะ
มันเมา
โอ้ยอุ้ยตับกำลังดีเลยทุกคนทำน่าทำเป็นตับหวานมากเลยนะ
ตับหวาน
แบบมันไม่แข็งอะ ลวกกำลังดีเลยอะ
พี่ชาติเอาลงแล้วเอาขึ้นเลย
อืม น้ำร้อนๆเอาลงแล้วขึ้นเลยไม่นับเลย
นี่ในกระทะก็เติมมะนาวเรียบร้อยแล้วว้าว
ไป ทั้งหมดถ้วยนี้ใส่อิ่มไปสองวัน
โอ้
เฮ้ยแต่ตับดีอ่ะกินแต่ตับแล้ว
เหลือแต่ตอนนี้เหลือแต่เนี่ย
ใช่ไหม เหลือแต่หนังหมูแล้วทีนี้
อืม อืม
โอ้ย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 เนาะ ช่วยได้พอไหมยุ
อืมเข้าไปข้างนอกของอร่อยอดเยอะ
อืม เหลือแต่หนังหมู
ใช่
อืม
อร่อยจัด เฮ้ยแต่อร่อยจริง ตับดีอ่ะเนี่ย
อืม วันนี้ถือว่าลวกตับได้สุดยอดมากเลยอ่ะอร่อย
ตับไม่เบื่อ อืม
ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราจะทำตับหวานให้ทุกคนดูนะทุกคน กินไหม
กิน
ทำไมคะ
อืม
มันดูง่ายๆแต่เสร็จอร่อย
ใช่ไหมโอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเมนูลาบนะคะไปลองทำกินดูได้นะคะหรือว่าใครที่ทำขายอยู่แล้วมีสูตรแบบไหนก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูง่ายๆมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมไปดูน้องเบนด้วยนะคะเบนบิวนะคะ ดูยังตอนที่น้องพาไปดูเที่ยวงานองค์พระงานโต้รุ่งนะคะไปติดตามน้องได้นะคะสำหรับ
ได้
อี พี นี้บ๊ายบาย
เป็นไง
สภาพมือไม่น่าให้แดกเลย
ผมไม่คั่วพริกมา
เอ้าเหรอ
นี่ถ่านพริกนะเนี่ย
นี่ใช้เตาถ่านเหรอเอาลองชิมดิ
อืม
เมื่อกี้นั่งกินกันสามคน
โหนี่ฮะนี่หนังหมูหรือไส้หรือกิ้งกือเนี่ย
ไส้ตัน
ฮะ
โอ้สับ
ยาวแท้
เฮ้ยกินตับกินตับตับอร่อยจับ
อืม อืมอืมจับดีจับดี
โอ้ดูด้วยไข่ลวกตับ
อืม
วิธีการลวกตับนี่ศึกษามาจากประเทศจีนเลย
หนังหมูยาวไปหน่อยนะพี่นะ
หนังหมูพี่เจี๊ยบจะหั่นก็ไม่ให้หั่นบอกจะกินยาวๆ
หายไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว อืม
เป็นไง
อืม
รสรสชาติเป็นไงมันหอมมัน
อืม
ไส้เดือนเฮ้ยมันมันหอมเครื่องเทศกว่าร้านทั่วไปปะ
อืม อืม
มันมันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดคั่วด้วยไง
ใช่ อืม
สุดยอดอ่ะนี่
เจ๋อเจ๋อเจ๋อ
เบนซ์ยังไม่เริ่มกินเลยมันตามมากินในบ้าน
เป็นหิว
อือหือ
โอ้ยดูพริกดิ
แต่ผมเกลียดหางหนังหมูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แดกยากอะพี่
มึงก็กินทั้งเส้นดิ